อันนี้บาร์นี่เอ่อนิวยอร์ก ก็รู้ฮะรู้ เป็นห้างบาร์นี่นิวยอร์ก บาร์นี่นิวยอร์ก underscore กินซ่าฮะ นี่ครับเราก็เดินมาจาก โรงแรมใช่ไหมแล้วข้ามไป ทางรถไฟทางมาเดินตรงมาเรื่อยๆ ถึงบาร์นี่นิวยอร์กปุ๊บ ก็มา ที่กินซ่าเลย ตรงนี้ก็เป็นกินซ่าซิกซ์ นะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่เก้าเมษายน เขาก็ยังปิดถนนกันอยู่ถึง ค่ำๆนะคนไม่ค่อย เยอะมากเหมือนแต่ก่อนนะก็เดินได้สบาย โอ้แต่ตรงนั้นก็คนเยอะเหมือนกันนะ นี่ดีออนะเซลีน ก็ร้านเบียร์ซาร่า โคลเอเฟรากาโม ริโมวายามาฮ่านะครับ อ๋อ แล้วก็ไปกินซ่าลึกๆนี้ก็มา ไปทางนิสสันครอสซิ่งฮะ โอเค ทดลอง Ultra Wide นะครับ ทดลอง Ultra Wide จะครอบคลุมมุมได้ถึงขนาดไหนนะครับ เป็นเลนส์มุมกว้างนะมากครับ Ultra Wide <laughs> ทดลองดูครับ ส่วนในนี้ก็เป็นเลนส์ wide นะ <coughs> อันนี้ wide นะไม่ใช่ Ultra Wide ยืนตรงกลางเป๊ะที่เดิมเป๊ะเลย นี่เป็นเลนส์ปกตินะฮะ standard จะไม่โค้งเลย แต่ก็จะได้มุมภาพที่แคบนะ สำหรับว่าแบบไม่อยากถ่ายติดคนอื่นนะ ไปที่ต่างๆอ่ะ หกโมงพอดีเป๊ะ หกโมงพอดีเป๊ะเลย มาแล้วครับพอหกโมงปุ๊บเขาก็จะมาแล้ว ถนนก็จะเปิดแล้วนะครับพอหกโมง ถนนเปิดแล้วนะครับหกโมงเป๊ะญี่ปุ่นนี่เป๊ะมากฮะหกโมงปุ๊บก็เปิดถนนเลย นะตอนนี้เราก็มาพักรออยู่ที่หน้า ยูนิโคลนะฮะ ยูนิโคลเนี่ยดีนะฮะ มีต้องสิบกว่าชั้น